Curve เฉพาะประเทศไทยนะครับ อันนี้จะเป็นข้อมูลที่เราได้จากการเก็บข้อมูลจากซากพืชแล้วก็ชั้นเปลือกหอยที่เราพบในในบริเวณนี้แล้วก็มาพลอต ที่ระดับความ ความความสูงต่างๆกัน แล้วก็อายุต่างๆกัน เราจะเห็นว่า สูงสุดเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับ สี่ถึงห้า เมตรนะครับ ที่ ประมาณเมื่อ สี่พันห้าร้อย ปี จะเห็นได้ว่ามันมี fluctuation จริงๆแล้วมันจะมี fluctuation ก็คือ มันจะมีช่วงที่ น้ำทะเลมันหยุดนิ่งนะครับ มันไม่ลดลงต่อเป็นต่อต่อเนื่องกัน มันจะมีช่วงที่ลดลงไปแล้วก็ ขึ้นมาอีก แล้วก็ลดลงไปขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแล้วก็ลดลงมา จะเห็นว่าจุดที่มันมาถึงในแนวชายฝั่งปัจจุบันนะครับ ก็ประมาณใกล้ๆ หนึ่งพัน ปีนะครับ เพราะฉะนั้นก็มันก็ตอบได้ว่าเมื่อ หนึ่งพัน ปีที่แล้วที่ อู่ทอง มัน มันลดความสำคัญลงไปก็เนื่องจากว่า แนวชายฝั่งอะเมื่อ หนึ่งพัน ปีนะครับ มันมาอยู่ที่กรุงเทพนี้แล้ว ขณะที่อู่ทองอยู่เหนือขึ้นไป เป็นเกือบร้อยกิโลครับ เพราะฉะนั้นมันก็หมดความสำคัญในในฐานะเมืองท่า ที่ใช้ขนส่งสินค้า ครับ ก็เลย ก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงของอู่ทอง อันนี้จะเป็นภาพ ภาพให้เห็นง่ายๆว่าเมื่อ เจ็ดพัน ปีน้ำทะเลมันเข้ามา อันนี้เป็นทะเล ตรงนี้จะเป็นป่าชายเลนนะครับ เมื่อ สี่พัน นี่ตอนนี้ก็จะเริ่ม สี่ ห้าพันถึงสี่พัน นี้ก็จะเริ่มมี ตะกอนจากแม่น้ำเจ้าพระยา ปรับลงมา ระดับน้ำทะเลก็ถอยล่นลงมานะครับ สามพัน ก็ลงมาเกือบจะถึงปทุมอยู่แล้วครับ อันนี้ก็เมื่อประมาณ หนึ่งพัน ปี ผมจะข้ามมันที่มัน มันเป็น อันนี้จะเป็น ภาพให้เห็นว่าไอ้ ไอ้ช่วงที่น้ำทะเลมันลุกเข้ามานะครับ อันนี้ระดับน้ำทะเล ครั้งแรก ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ตอนนี้มันลุกเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตะกอนมันก็ เอ่อ ชวากทะเลมันก็จะขยับเข้าไปอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ลักษณะของ ลำดับชั้นก็จะเริ่มจาก เอ่อ ตะกอนบนแผ่นดิน แล้วก็จะมีตะกอน ใกล้ชายฝั่ง ตะกอน เหนือทะเลระดับตื้น แล้วก็ตะกอนใกล้ชายฝั่งอีกที นี้เป็นภาพจริงๆแล้วนี่ก็จะเป็น ในช่วงที่มันมี fluctuation นะครับมันก็จะมีแนวสันทรายเกิดขึ้นซึ่งในปัจจุบันนี้เราจะไม่พบเห็นแล้วจริงๆแล้วมันจะมีแนวสันทราย อีกแนวหนึ่งเกิดขึ้นแถวๆนี้ครับ ซึ่งปัจจุบันก็ถูกทำลายไปแล้วเนื่องจากว่าเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ นี่ก็เป็นภาพสามมิติให้ให้ให้ดูกันง่ายๆว่าในบริเวณที่ราบลุ่มภาคกลางตอนล่างนี่ ภาพตัดขวางของมันเป็นยังไงนะครับก็ ตัวนี้จะเป็นตะกอนทะเลแล้วก็ตะกอน ที่ราบ ป่าชายเลน ตัวพื้น พื้นผิวของ ของ ของไอ้ตะกอนก่อนที่ก่อนที่ทะเลมันจะท่วมเข้ามานี่จะสังเกตได้เห็นให้เห็นได้ว่าภาพ เอ่อ surface มันไม่ราบเรียบอะครับตัวนี้มัน ตัวนี้มันก็จะชี้บ่งถึงไอ้ร่องน้ำตัวนี้ครับ ภาพตัดขวางอันนี้มันก็จะมาจากตรงนี้นะครับ แม่น้ำบางปะกง แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำท่าจีน แล้วก็แม่น้ำแม่กลองข้างตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า แม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันมีการไมเกรตนะครับ จากทางด้านตะวันออก มาทางด้านตะวันตกก็คือ position ของแม่น้ำนะครับมันก็จะแกว่งมันก็จะมีการ การ ขยับตัวนะครับของแม่น้ำเจ้าพระยานี่ขยับจาก ตะวันออกไปตะวันตก ของ ท่าจีนแทบจะไม่เปลี่ยนของแม่กลองนี่ก็เช่นกันครับขยับจาก ตะวันออกไปตะวันตก ตัว บางปะกงกลับกัน ตะวันตกไปตะวันออกครับ อันนี้จะเป็นสภาพของร่องน้ำในอ่าวไทยนะครับว่า ร่องน้ำนี่มันก็จะสัมพันธ์กับแม่น้ำข้างบนเหมือนกันนะครับ ก็คงไม่พูดในรายละเอียดมาก ตัวนี้เป็นภาพขยายของไอ้ของไอ้ ของระดับน้ำทะเลในช่วงช่วง ห้าพัน ปีครับว่ามันจะมี fluctuate อย่างเงี้ยครับ ตัวสำคัญก็จะประมาณเมื่อ สามพัน กับ หนึ่งพัน ครับ อันนี้จะเป็นรายละเอียดซึ่งใน ไอการอธิบาย evolution ตัวนี้ก็จะมีใน ในหนังสือที่แจกไป เป็นเอกสารการประชุมแล้วนะครับเป็น อันนี้จะเป็นการวิจัยที่เราทำร่วมกับทางทาง กรมธรณีวิทยาของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเขาเอาเจาะคอสำรวจที่ความลึกประมาณ หกสิบ เมตรนะครับ แล้วก็วัดหาอายุมี สาม จุดก็คือ เจาะที่กรุงเทพ แล้วก็ ก็เจาะไล่ขึ้นไปครับ กรุงเทพ แล้วก็เหนือปทุม แล้วก็แถวๆอยุธยา แล้วก็อายุทั้งอายุที่ได้มาทั้งหมดนี้ก็จะได้จากการวัดหาอายุจากซากพืช แล้วก็ซากเปลือกหอยที่พบในเนื้อตะกอนทะเล รายละเอียดนี่คงต้อง ถ้าใครสนใจคงต้องหาอ่านจากเอกสารเผยแพร่ที่แจกให้ไปแล้วครับ ทีนี้นิดเดียวก็ในอนาคตของระดับน้ำทะเล ก็อย่างที่เรียนตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่า น้ำทะเลเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่ในอดีตแล้ว แล้วก็ ในอนาคต มัน ก็ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นไอ การศึกษาของ ไอ พี ซี ซี ซึ่งเขาศึกษา จากปรากฏการณ์โลกร้อนว่า จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของ สภาพอากาศยังไง แล้วก็เขาประเมินว่า พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบคือพื้นที่ที่เป็นดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำ ทั้งหลายของ เซาท์อีสเอเชียนะครับ ก็ ในส่วนของประเทศไทยนะพื้นที่รับผลกระทบมากที่สุดคือพื้นที่เวทแลนด์ ก็พื้นที่ชุ่มน้ำนะครับ เอ่ออันนี้เป็นการศึกษาของของจุฬาลงกรณ์ก็ศึกษาเฉพาะเฉพาะของประเทศไทย เขาก็เขาก็ forecast ว่า ประเทศไทยก็จะมีภูมิภูมิอากาศที่ร้อนมากขึ้นนะครับ ใน ห้าสิบ ปีแรกนี่จะไม่ค่อยเห็นผลมาก แต่จะเห็นผลใน อีก ห้าสิบ ปีข้างหลังก็คืออีกร้อยปี จะเห็นว่าอันนี้เป็นภาพปัจจุบันนะครับ ใน เศษสักร้อยปีครับ อากาศมันจะร้อนมากขึ้น แล้วก็แพร่กระจายไปเกือบทั่วประเทศนะครับ นอกจากอากาศร้อนแล้ว ปริมาณฝนก็จะเพิ่มขึ้น จะเห็นผลในช่วง ห้าสิบ ปีหลังนะครับ อันนี้เขาประเมินร้อยปี ห้าสิบ ปีแรกนี่จะยังไม่เห็นผลมาก แต่ก็มีผลกระทบ แต่ ห้าสิบ ปีหลังนี้จะเห็นได้ว่า ปริมาณน้ำจะเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้น ผลกระทบจากไอ้ วิกฤตโลกร้อนนี่ ที่แน่ๆก็คือ อุณหภูมิเพิ่มขึ้น อันที่สองก็คือปริมาณน้ำมากขึ้น อันนี้เป็นกรณีศึกษาสำหรับประเทศไทยนะครับ ทีนี้ กรมทรัพย์เนี่ยเราก็สนใจเรื่องระดับน้ำทะเลว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไง เราก็ เราก็มีการ monitoring ที่ ที่เขาเรียก tidal gauge ครับที่วัดระดับ น้ำขึ้นน้ำลง ในบริเวณรอบๆรอบๆอ่าวไทยนะเป็นหลัก ก็แนวโน้มเอาคร่าวๆนะครับ จากข้อมูลย้อนหลังนี่นะครับตั้งแต่ ก็ ประมาณหกสิบปี ก็ แนวโน้มระดับน้ำทะเลก็จะเพิ่มขึ้นยกเว้นที่เกาะหลัก นะครับ ตรงเกาะมัดโพนแล้วก็ที่สัตหีบนี่เพิ่มขึ้นนะครับ ข้อสรุปจากไอ้การ monitoring ของไอ้ tidal gauge ก็คือไอ้วัดระดับของไอ้ตรง ของอ่าวไทยนี่นะครับก็สรุปได้ว่า น้ำ ระดับน้ำทะเลในรอบหกสิบปีเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะ ค่อนข้างสำคัญนะครับ ก็ผมจะไม่ลงในรายละเอียดอันที่สองเนี่ย เราพบว่า จากผลกระทบจากเมื่อแผ่นดินไหวเมื่อปี สองพันสี่ ที่ สุมาตรา เกิดทำให้ แผ่นเปลือกทวีปเนี่ยมีการเคลื่อนตัวมันมีแรง จากการมุดตัวตัวนี้ครับที่เกิดแผ่นดินไหวที่สุมาตรานะครับ มันทำให้เกิดไอ้แผ่นเปลือกโลกในบริเวณประเทศไทยนะครับ มีการบิดตัว ซึ่ง เนี่ยเขาพบว่า มันมีการ แผ่นเปลือกโลกบริเวณประเทศไทยนะครับ มีการเคลื่อนตัวในทิศนี้ครับ ทางใต้สุดเนี่ยเยอะที่สุดก็คือเจ็ดสิบสี่ นี่วัดตั้งแต่ปี สองพันห้า จนถึงเมื่อปี สองพันสิบ นะครับ มีการเคลื่อนตัวอยู่ เจ็ดสิบสี่ แล้วก็ลดหลั่นลงไปน้อยลงน้อยลงจนถึงที่จังหวัดเชียงใหม่ ก็แสดงว่าแผ่นทวีปแผ่นเปลือกโลกที่ประเทศไทยตั้งอยู่ณปัจจุบันนะครับ มีการเคลื่อนตัวอันนี้ในแนวราบนะครับ นอกจากแนวราบแล้วเนี่ยเขาก็พบว่า มันมีการ มันมีการเคลื่อนตัวในแนวดิ่งด้วย ก็เพราะว่ามันทรุดต่ำลงนะครับ ก็คือเลื่อน มันขยับไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ แล้วก็มันมีการ ลดระดับลง สิบมิลนะครับทางตอนใต้ที่กรุง ที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ที่เชียงใหม่ ห้า มิล เพราะฉะนั้นก็สรุป โดยประมาณนี้ก็ อันนี้นะครับ สิบสอง มิลต่อปีนะครับ ไล่ลงมา อันนี้ที่ใต้สุด สิบสอง มิล ที่กรุงเทพ สิบ มิล ที่เชียงใหม่ ห้า มิล เพราะฉะนั้นตัวการขยับตัว การขยับตัวลดลงของเปลือกโลกเนี่ย มันก็จะมีผล เป็นในทางลบกับระดับน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้น จากที่ข้อมูล Tidal Gauge ที่บอกไปแล้วนะครับว่าที่เกาะมัดโพนที่สัตหีบ ระดับน้ำทะเลมันเพิ่มสูงขึ้น นะครับ อันนี้ ตัวแผ่นดิน ลดต่ำลง ตัวนี้ก็เป็น isostatic นะครับ ก็ผมจะข้ามเครื่องพวกนี้ ก็ โดยสรุปก็ ระดับน้ำทะเลจากสองตัวนี้นะครับ จากระดับน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้น กับ ตัวแผ่นดินซึ่งมันทรุดตัวลงไปเนื่องจากไอ้ tectonic movement นะครับ ก็จะได้ระดับ น้ำทะเลที่เพิ่มขึ้นต่อปีนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นภาพรวมให้เห็นง่ายๆว่าในบริเวณ อ่าวไทยตอนบนที่ตั้งกรุงเทพเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ ถ้าเส้นสีพวกนี้ก็จะประมาณ สี่จุดห้า ถึง ห้า มิลลิเมตรต่อปีนะครับ อันนี้เฉพาะสองตัวนี้ ก็คือ ห้า มิลลิเมตรต่อปีหรือ ห้าสิบ เซนต่อร้อยปีนะครับ ทีนี้รอบๆกรุงเทพเนี่ยมันมีปัจจัยตัวที่สามอีกอันก็คือ มันมี land subsidence อันเนื่องมาจากการสูบน้ำบาดาล ซึ่งปัจจุบันมันก็ยังเกิดอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ ผมแสดงภาพรวมก็แล้วกันนะครับ อันนี้จะเป็น rate ของไอ้ land subsidence ที่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเรารวมสามตัวนะครับ จากไอ้ crust movement จาก land subsidence แล้วก็จาก ตัวน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้นเองเนี่ย ไอ้กรณี worst case ที่สุดนะครับ จะพบว่า มันจะมีระดับน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้น สามสิบสอง มิลลิเมตรต่อปีนะครับ เขาก็ประเมินดูว่าถ้าอีก เอ่อในกรณีที่สองนะครับ อีก ห้าสิบ ปีข้างหน้าเนี่ย ระดับน้ำทะเลมันจะเป็น บวก หนึ่งจุดหก เมตร จากระดับ mean sea level ปัจจุบันนะครับ อีก ห้าสิบ ปีครับ ก็ เราได้มีการศึกษาผลกระทบเนี่ยครับทั้ง direct damage indirect damage เนี่ยครับ ในกรณี worst case ก็คือเกิดขึ้น ทั้งหมดเนี่ยครับอันนี้ความเสียหายที่เกิดขึ้นครับ อันนี้เป็นเป็น billion นะครับ ครับก็คงฝากไว้เท่านี้ครับ